สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับ กินข้าวด้วยกันครับ FC ทุกคน เล็งแล้ว สายตาเล็งแล้ว จะกินอะไรกันแน่ กินยุง ตอนไม่ได้กินข้าวก็ไม่กิน ยุง กินดู ไม่ต้องถามว่ารอแน่ กินข้าวด้วยกันครับ FC ทุกคน อันนี้ก็ป่นปลาทู นี่แกงฟัก นี่ก็ลาบปลา ผักโหระพา ยอดมะขาม นี่ผักโหระพา ลาบปลาตะเพียนหางแดง ปลาแค่สี่ตัว ลาบได้ ตอนลาบไม่ได้ลาบให้ดู เดี๋ยวคลิปหน้าก่อนว่างๆ ก่อน เนี่ยมืดแล้ว ค่ำแล้ว ยุงเยอะ อันนี้ก็ป่นปลา ป่นปลาเมื่อเช้า ลุงถ่ายคลิปนะยุ
อีบึทันนะ
พูดยากเนาะ เตือนยากอะ
พูดด้วยไอ้เวิร์น
แซ่บครับผม กับข้าวแบบบ้านๆ ง่ายๆ โอ้ ยุงมันเข้ามายังไงในบ้าน ขนาดมีมุ้งลวดนะเนี่ย มาตามคน คนเปิดประตูมันก็เข้ามาเนาะ เยอะ ปิดเสียงเพลงหน่อย การถ่ายคลิปก็ต้องมีอุปสรรคครับ แบบนี้แหละ มีเสียงเพลงนิดหนึ่งก็โดนแล้ว ฟัก เมนูเด็ดของเรา ลาบปลานี่แหละ กินแต่ลาบปลาแหละ เมนูบ้านๆ ป่นปลา ป่นปลาย่าง